ดาราหนุ่มดังโพสต์ทันทีหลังได้นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของไทย จากที่ทราบกันว่านายเศรษฐาทวีสินผ่านมติที่ประชุมรัฐสภาโหวตให้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยท่ามกลางประชาชนต่างแสดงความคิดเห็นลงโซเชียลจำนวนมาก ล่าสุด พอภัทรพล ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @พอภัทราป้อนพร้อมข้อความระบุว่าเราได้ นายกรัฐมนตรี และรัฐบาลใหม่แล้วตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรครับ แชร์ในคอมเมนต์ได้เลยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนายกคนที่ 30 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทักษิณกลับไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนายกพิธาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันนอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเศรษฐาทวีสิน ท่ามกลางชาวเน็ตแห่แสดงความคิดเห็นทั้งบอกว่า เหมือนเดิมคือคงไม่มีอะไรดีขึ้นตลกตรงที่เขากล้าทำทุกเรื่องได้อย่างหน้าด้านด้านถึงแม้ประชาชนดูออกแต่เขาก็ทำแบบไม่สนใจ ไม่รู้ว่าเขายิ้มและภูมิใจกับชัยชนะแบบนี้ได้ยังไงเป็นงงๆรัฐบาลเดิมเพิ่มเติมคือมีเพื่อไทยไปไปมามารัฐบาลทหารจับมือนายทุนเจริญอร่อยโอชาละจ้า พี่น้องประชาชนไร้ตัวตนหมดศรัทธากับนักการเมืองไทยหลายๆท่านเขาอายเป็นกันไหมทำลายระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงชัดเจนยิ่งกว่าชัดเจนประเทศไทยไม่เป็นประชาธิปไตยรู้สึกผิดหวังที่ระบอบประชาธิปไตยที่เราคาดหวังไม่เป็นไปตามที่มันควรจะเป็นครับ